ขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดห้า กรุงเทพหัวลำโพง ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก รถออกจากในชานชาลาที่หกสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ มิตซูบิชิหมายเลข สี่ห้าสองหนึ่งครับ ก็ อากาศดี ช่วง เช้ามืดครับ ก็ รีวิว รวม ขบวน ธรรมดาที่สองเจ็ดห้าขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งแล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมหกขบวนครับ ก็ รีวิว เหมือนเดิมครับก็ ไทย สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ทุกวันครับ ใช้ขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดห้าแล้วก็ ไทย ขบวนพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งแล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ไทยสีลมหกขบวนที่สถานีสะพานตากสินครับ ให้ผู้โดยสารปลอดภัย
โปรดทราบผู้โดยสารที่ได้วางในรถโดยสารผู้โดยสารที่โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาลงจากรถเพื่อความปลอด
ขบวน รถ พิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่ง
ขบวนชานชาลาที่แปดค่ะ
กรุงเทพหัวลำโพง
ผู้โดยสารที่เดินทางโดยสารไปกับขบวนรถในสถานสารคาม
เครื่อง ป่าสักชลสิทธิ์ครับ รถออกจากในชานชาลาที่สามครับ
กรุณาวางสลิปกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คิววายหมายเลข
กรุณาตรวจสอบตัวโดยสาร
ห้าสองสองสามครับ
ผู้โดยสารที่จะออกโดยสารผ่านระบบ
ทำขบวน
e-ticket ผู้โดยสารต้องนำตัวโดยสารมาที่ประตูขบวนรถผู้โดยสาร
ตอนนี้ผมใช้ขบวน ขบวน รถพิเศษนำเที่ยวที่เก้าสองหนึ่งครับ และถึงที่ วันที่ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็เดือนกุมภาก็ รถขบวนนี้ไม่มีวิ่งครับ วิ่งเฉพาะ พฤศจิกาถึงธันวา ก็มกราคมนี้ครับ ไปแล้วก็พ่วงยาวสี่คัน
โปรดทราบ
อ๋อรถหยุดครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยสารภายใน
ไปแล้ว
ที่เก้าเก้าเจ็ด
เออโอ้มีคนนำใบไว้ครับ
เข้าขบวนเวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไปแล้ว ดูดูสิบแบบ แบบอากาศด้วยครับ
ที่เดินชานชาลาที่ห้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมไป
Attention please, passenger train
รถไฟฟ้า บีที เอส
by Efficient Train
ที่สถานีสะพานตากสินครับ
Train nine T T Royal Rosa Passaggio Dam. Please contact the officer for register at platform number five. Thank you.
โปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ อยู่ที่สถานีสะพานตากสินครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
ก็ไป รถไฟฟ้าบีทีเอส
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
สายสีลมตามปกติครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
ขบวน นี้กำลังเข้าออก ในชานชาลาที่ หนึ่งสถานีสะพานตากสินครับ
Passengers please queue up in the green zone.
อี เอ็ม ยู เอ หนึ่ง หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ตัวนี้เป็น ป้ายโฆษณาใหม่ครับ รถสี ฟูดครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ตัวนั้นนานอยู่ กำลังเข้าโค้งครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
เอ็ม ยูขีด
Passengers please queue up in the
เอ หนึ่ง หมายเลข ก็ขบวนนี้ไปทางหัวฟ้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
Attention please. This train is for
ก็ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ โอ้แน่นอนอยู่ โอ้ไปได้ กำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
รอบริเวณพื้นที่สีเขียว
เอ็ม
Attention please.
ยูขีด
The next train is for National Stadium.
พีสาม หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone. ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อพบเห็นการกระทำของบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจหรือวัตถุต้องสงสัย
หนึ่งเก้าแปดสองครับ
โปรดแจ้งพนักงานทันทีและขออภัยในความ ผู้โดยสารโปรดทราบ
โบนัสครับ ไอ้เปิดหน้าต่าง
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เปิดแสงครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารขึ้นลง
Begin security checking procedure.
เรียบร้อย
Thank you.
โอ้โฆษณาใหม่ ค่านิยม มีป้ายโฆษณาวันชาติยศครับ กำลัง เข้าลงครับ E
Attention please. The next train is for Bang Wa.
M U ขีดเอหนึ่ง
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งหนึ่งสามสี่ครับ โอ้ป้ายโฆษณาสีม่วงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้มีผู้โดยสารขึ้นลงด้วยครับ ตรงนี้มีเหมือนกันครับ ก็ขบวนนี้ไปทางบางหว้า เราเชื่อมไอ้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินได้ครับ กำลังเข้าโค้งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
E M U ขีด
Attention please. The next train is for National Stadium.
เอ หนึ่ง
Passengers please queue up in the green zone.
หมายเลข โดยมีป้ายโฆษณาว่า หนึ่งหนึ่งห้าห้าครับ โอ้นี้เปลี่ยนป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้นั่นนางผู้หญิงครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
กำลังเข้าลงครับ
Please, the next train is for บางหว้า
อี เอ็ม ยู
Passengers please queue up in the yellow zone.
ขีด เอ หนึ่ง โอ้โหตัดเป็น
ผู้โดยสารโปรดทราบ
หนึ่งหนึ่งสองหกครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ผู้โดยสาร ขึ้นลงครับ ติดกับคุณ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เดี๋ยวขอ แค่นี้นะครับ